โอ้ หนูไก่พุงเด้ น้องครับ ครับพี่น้อง ถอยหลายตัวเติบครับ ว่าสิกระเดิบก็ โอ้ย นะครับ มันมื่นนะครับ ต้นในแนวนี่ ต้นหางนกยูงเนี่ยครับ มื่นแท้ๆ พี่น้องเอ้ยนะครับ อาศัยถอยไปเถอะ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายมิตรสหายชาวเหล็กในเด้อครับเด้อครับ พรานชลาหน้าตาสุดยอดหน้าตาดีครับ มื้อนี้อันมีอันสุดยอดพรานนะครับ จากช่องดังมายามนะครับ มาพร้อมกับซูซูกิสแมัช <laughs> นะครับ ว่า อยากอันมาจังใดล่ะ แสดงฝีไม้ลายมือก็จัดให้ครับ เอาครับ เดี๋ยวที่อันตามเข้าไปเบิ่งนะครับ ว่าอันเป็นจังใดนะครับ สุดยอดบ่นะครับ พรานแจ่มนะครับ ก็ติดตามเขาได้เลยครับเด้อ นู่นล่ะ อันทั้งอันจังหวัดสารคามครับ ว่าเนาะ ครับ บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยครับ ซ้ำเก่าหาผึ้งหาแมงครับ ว่าไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปชมพี่น้อง ชาวจังหวัดมหาสารคามเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้พรานแจ่มเนี่ยนะครับ อำเภอหยังหื้อเฒ่า
นาเชือกครับผม
นะครับ พรานแจ่มนาเชือกนะครับ อันมีอันผึ้งมีแมงอยู่แถวนาเชือกก็ติดต่อเข้าไปเด้อครับเด้อ ครับ สุดยอดแหละครับ แถวนาเชือกบ่มีไผดอก มีเขาผู้เดียวนะครับ เฮ้ย นั่นน่ะ โอ้ย มีหยังบ่ น้ำมีบ่เฒ่า
น้ำค้อน บ่มี บ่แม่นซ้ำ
มีนั่นน่ะ น้ำเป็นหยังสิบ่แม่นน้ำ โอ้ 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 มันตอดเด้นั่น
ตอดเด้ แม่นบ่นี่ น้ำ
เอาเถอะ ถืกควันถืกไฟแล้ว บ่ได้หยังก็เอาลังไปฝากผู้เฒ่าปิ้งกินเนาะ ผมขออนุญาตก้มลงต่ำๆ จักหน่อย ผึ้งมันตอดผม น้ำมีบ่ แปะๆ บ่
บ่มีหรอกครับ
เอาลังไปฝากผู้เฒ่าปิ้งเอา
มีแล้วมั้ง น่าจะเป็นน้ำบ่ช่วงนี้
น้ำบ่ แม่นบ่นะ เอา ส่ำนั่นก็พอแล้ววะ ถือไว้แม่ ใส่ย่ามแม่ ให้ย่ามมาน่ะ อ่ะครับ ผึ้งผมตอนไว้ครับ ได้จัก 15 มื้อเลย แต่ว่าผึ้งบ่ค่อยใส่น้ำปานใด ตอดหัวได้เด้อ แต่อย่าตอดหน้า เอ้ย อย่าตอดมือ มือถือโทรศัพท์อยู่
เอ้า บ่ถนัด
เอา มันสั่นไปบ่ อันช่องหลัง ช่องนี้ก็ได้เด้ ช่องนอกนี่ก็ได้ ออกแบบมาให้ใส่อันช่องนอกหังใหญ่ๆ เด้นี่ มันบ่ตอดละดีแล้ว อย่าให้มันตอด อย่าตอดมือนะ ตอดได้ ตอดได้ แต่อย่าตอดมือ มีว่าน้ำนะ เบิ่งดีๆ
มีอยู่ครับ น้อยหนึ่ง
ได้ใส่กาแฟบ่ แต่ว่ามีหน่อยนึงเอา
ตัดออกป่ะจงไว้
บ่ต้องดอกจงไว้เถอะซ้ำนั่น
นิดหนึ่ง
ใส่ถุงเมียเอาโอเคพี่น้องไปครับ
ต้องคือสิ
ครับถ้าพันจำเห็ดครบครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฝีไม้ ใจเย็นพี่น้องใจเย็นครับให้เขาเฮ็ดครบก่อนครับ เศร้าพาไปยามแม่ค้าคนงามนะครับช้ำใหญ่ เรียบร้อยแล้วบ่ ไปครับเมีย FC อยากจัดก็พาไปจัดนะครับ เดินทางมาจากอันอ้อมน้อยสารคาม ผึ้งก็อยู่ซุ่มๆนะครับ พันจำบอกชอบต่ำๆจัดให้ตามคำขอ เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าดึงออกไปก่อน อ่ะโอเคจัดเลย
มีลูกปะ
เต็มยังงามเลยนะปาดงามๆเด้อเท่า
โอ้ย รังมันเอาอยู่ดิ
โอ้ มัน ผึ้ง มีน้ำบ่เท่า <laughs> ว้ายเนาะ ได้หยังวะ ได้หยังเนาะพี่น้องนี่ อ่ะพอได้บรรยากาศพันจำ มันมีน้ำมีนวลหยังบ่นั่นน่ะพันจำ
นี่ครับนี่ มีน้อยนึง
โอ้ ห่วย มันคือกระดอกกระเดียแท้เนาะพันจำเนาะ บ่น้ำงามเท่านั้นเนาะจกๆคือกันเนาะ โอ้
เอาอยู่วันนี้มัน
ขี้มันเด้นะเกสรอย่างดี จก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  พอแล้วอีไปลุ้นมันหลาย อ่ะโอ้ ปล่อยออกยาวๆไปหยังมีดอ่ะ
อยู่พอกระเทือนเลย อยู่พอกระเทือนเลย
ปล่อยมันออกซะแม่มันน่ะมันจะตกหลาย
รังนี้ไม่เอาเนาะ
เดี๋ยวเตี้ย
ไม่เอาน่าจะอยู่สิน้อยนึง
มันท่านได้ปิดฟาร์มที่อยู่บ่ มันท่านได้ปิดฟาร์มที่อยู่บ่
บ่แน่นะ
บ่แน่เด้เอ้าเดี๋ยวแต่ ว่าไปอ่ะโอเคครับพี่น้องไปครับพอได้เบิ่ง นะครับสั่งตรงมาจากกุละสารคามเลยครับนี่
ผึ้งอ่อนๆผึ้งย้ายรังเลยนี่เนาะ ตัวมันยังไม่แก่เลยดิ
ไปพี่น้องไปเบิ่งหาหังไหม เป็นรังยังน้อครับอย่าบอกได้ว่าผึ้งใหม่ จากรังจาก ครับพี่น้อง น้ำใครอยู่ นะครับ โอเคอยู่ดันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหาหมอง ตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยน้ำยังดีพี่น้อง นี่ครับ น้ำสุดยอด มีดก็บ่มีพี่น้องเลยมีดอยู่กับพานเจียม มีหยังก็ใส่ไป เกรงใจถุงเด้ พี่น้องครับ เกรงใจถุง ถุงบักไงถุง ติด แกะแม่มันออก หน่อยหนึ่งพี่น้อง ลองปล่อยรุ่นเบิ้ง ก่อนพี่น้อง สามเหยียบก็พอ พญาขวัญ เคยเห็นบอกพญาขวัญ <laughs> ใหญ่แล้ว จำไว้เด้อท่านี่ ขึ้นพ้อยมันต้องขึ้นท่านี่
เดี๋ยวนี้สัมภาษณ์ขึ้นไปน้ำอยู่ ว่าขึ้นกอแบบใดตีแบบใด
เอาเป็นต้นใหญ่ๆ เอาเป็นต้นใหญ่ๆได้พอตีได้สามเหยียบ มันเมีย ลำสี่เหยียบเลยต้นใหญ่ๆ อันนี้เขาเอิ้นว่าพญาขวัญ โอ้
เออขึ้นง่ายก็กระดึบไปเนาะ
โห ง่ายกว่ากันหลาย หากันดึบ โอ้แตกแล้ว แตกๆนี่เจ็บตัวเลย แตกดีอย่างหนึ่งเด้สิ
ฮะ
แตกนี่ดีอย่างหนึ่ง
ยัง
เที่ยมันเป็นกิ่งไม้เห็นบ่คือเขาก็ถอยลงได้ ไม่ต้องไปลุ้นมัน
เหมือนมีอยู่ล่ะที่เป็น เดี๋ยว
ถ้ามันแตกไงเตรียมตัวเลย พี่น้องเอ้ย มันลงใส่แท้ มันก็เห็นเป็นโตง่ายโอ้ไปหา เรื่องยาก ตีขึ้นเลย
เห็นทายยังเลย โอ้แม่นบ่วะ
ก็สิเฮ็ดจังได
สงสัยนะ
เขาจะเอาให้ติ
สงสัยเอาไว้กับเขาเอาแท้เหรอ
เอา มัดกล้องมาด้วย โอ้ยน้ำนิดนึงคิดเลย โอ้ยบ่มีหยังเลย น้ำก็บ่มี บ่ได้ลูกนี่วะ อยู่ก็อยู่เด้อ บ่คือพี่น้องเอ้ย ครับผมพี่น้องครับได้ขึ้นครับฮังนี่นะครับแต่ก็สิปล่อยเอาไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับรุ่นอีกเทียหนึงนะครับเทียมันใส่น้ำนะครับฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจครับมื้อนี้ก็สวัสดีเด้อครับเด้อ